สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะก็ หลังจากที่พยายามโง่เสร็จนะ เอฟ ซี ผมก็มาตั้งเครื่องสูบน้ำนะฮะ เอฟ ซี ไม่ง้อฝนนะฮะพี่น้องเนื่องจาก นี่น้ำที่บ่อ นะครับ น้ำที่บ่อผมเยอะนะฮะ เอฟ ซี นี่ โอ้ต้นผักหวานนี่ สุดยอดนะครับผม นี่คือต้นผักหวานที่ผมปลูกนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน ต้นใหญ่นะต้นโตแล้วเนาะ นะครับไม่ทนนะฮะพี่น้อง ฝนฟ้านี่ก็มืดมามืดมาไม่ตกสักทีนะครับ ก็ เอาน้ำจากสระนี่แหละไถนานะครับผม อ่า ไหนๆก็ เนาะมันไม่ตกนะครับพี่น้อง อ่าไม่ทนนะฮะพี่น้อง นี่ ใครบอกว่ามันไม่ตกเนาะ หญ้ามันก็จะขึ้นนะ เอฟ ซี ผมสูบทำการสูบน้ำใส่เลยนะแปลงนี้นะครับผม ว่ามันมัน มันสูงด้านนี้นะครับ นะ นี่ สูบใส่แป๊บเดียว อ่ะมันสูง มันสูงด้านนี้นะครับด้านที่ผม ปรับใหม่เนาะ ตอนแรกว่าจะให้มันต่ำด้านนี้นะพอดีมันเป็นขนาดใหม่ นะครับผมก็เลยเอาให้มันสูงนิดนึงนะสูงกว่าทางนู้นเนาะแล้วทีนี้ ผมก็เลยทำการทำคันนาน้อยนะ เอฟ ซี นี่ นะ นี่ครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นนาดินเหนียวอยู่แล้วเนาะ นี่ ผมทำคันนาน้อยนะฮะ เอฟ ซี นี่แจ๋วเลย <coughs> เนื่องจาก ด้านนี้มันสูงเนาะก็เลย ขุดนะฮะ จกดินเนาะนี่ครับผม ขุดดินขึ้นมาทำคันนาเพื่อที่จะให้น้ำนะ ไปถึงฝั่งนู้นก่อนนะครับผมให้ น้ำไปถึงฝั่งนู้นปุ๊บเนาะให้มันล้นนะฮะ เอฟ ซี ล้นจาก คันนาน้อยนี่ ข้ามมาฝั่งด้านนี้นะครับผม นี่ถ้าไม่ทำแบบนี้นะ เอฟ ซี น้ำฝั่งนู้นจะไม่มี นะครับ มันจะไม่ถึงเนาะทุกท่าน โอ้ นี่ครับพี่น้องผมก็เอ้ยเอายังไงดีเนาะทำไม นะสูบน้ำขึ้นมาใส่ มันท่วมนะฮะ เอฟ ซี แปลงเอ่อด้านนู้นเนาะ มันท่วมด้านนู้นนะ น้ำด้านนี้ไม่มีแต่ด้านนู้นท่วมนะฮะมันต่ำด้านนู้นนะฮะ เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยว ปีหน้าเอาใหม่นะครับพี่น้อง อ่ะตัวนี้นะก็เป็นนาใหม่เนาะ เอฟ ซี นะ <coughs> กลัวคะนาขาดนะครับพี่น้องถ้าคะนาขาดนี่จบเกมเลยนะฮะ อ่าปีแรกเนาะเราต้องทำด้านคะนาใหม่ๆนี่ ให้มันสูงกว่านิดนึงนะครับผม ไม่สูบไม่ได้นะฮะพี่น้องเนื่องจาก หญ้ามันเกิดแล้วนะฮะ ต้องสูบน้ำบ่มไว้นะครับพี่น้อง อ่า นี่ น้ำก็ เยอะแยะนะฮะพี่น้อง ใครบอกว่าไม่ตกเนาะ ดูจากสภาพอากาศแล้วนะครับพี่น้อง ดูจากสภาพอากาศก็ น่าจะไม่ตกนะฮะวันนี้ สังเกตดูหมอกนะฮะ ถ้าหมอกลงแบบนี้นะฮะพี่น้องไม่ตก นะครับผม ก็ เอาแบบนี้เลย นะครับ โอ้ได้ผลจริงๆนะครับพี่น้องทำคะนาน้อยนี่ เนาะ เออได้ผลจริงๆครับ เอฟ ซี นี่สุดเจ๋งเลยนะครับผม อืมเดี๋ยวพี่น้อง นะ โอ้ ความคิดของผมนี่ก็สุดเจ๋งนะครับพี่น้อง <coughs> ใครบอกว่าบริเวณนี้มันไม่มีน้ำเนาะ นะครับแต่ด้านนู้นท่วมนะฮะ อ่ะแล้วก็สูบใส่เลยนะครับนี่ อ่า นี่แหละครับพี่น้อง ถ้านาเนาะที่ไหนคลองน้ำนะฮะ อ่าก็ จะไม่ค่อยมีน้ำนะครับพี่น้อง อ่ะ มันต้องนาน้ำคลองนะฮะ เอฟ ซี นี่น้ำคลองน้ำบ่อนะฮะถ้านาคลองน้ำนี่คลอง คลองคือก็คือรอนะฮะ เอฟ ซี <laughs> นะถ้านา รอน้ำฝนนี่ไม่สวยนะฮะ อืม แปลงนี้สุดเจ๋งเลยนะครับพี่น้อง รับประกัน ไม่มีหญ้าแน่นอนนะครับถ้าน้ำขังแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ดินเหนียวนี่ นะหน้าดินเหนียวนี่มัน ค่อนข้างที่จะทำยากหน่อยนะฮะแต่ข้าวนะฮะ เอฟ ซี จะสวยงามกว่า หน้าดินทรายนะครับพี่น้อง เม็ดนะใสอองตองนะฮะ เอฟ ซี อ๋อเม็ดมันจะใสนะครับผม อืม นะแล้วก็น้ำถ้าน้ำมันอยู่เนาะก็จะอยู่เลยนะ เอฟ ซี นานแห้งนะครับนาดินเหนียวนี่นะไม่เหมือนนาดินทรายนะครับ นั่นเป็นไงเป็นยังไงบ้านี่น้ำทั่วถึงบ่เจ้าเป็นไดเป็นได อ่า โอ้ยแบบนี้แม่ยายผมยิ้มแป้นเลยนะนี่ นะครับ <laughs> นะ แม่ยายผมยังไม่เห็นนะฮะ เอฟ ซี ที่ผมทำคันนาน้อยเนาะ ต้องทำคันนาน้อยนะครับพี่น้อง อืม ถ้าแม่ยายมาเห็นโอ้คิดได้ไงลูกเขยนี่ <laughs> นะ <coughs> นี่ครับ ผลงานชิ้นโบแดงนะครับ อ่า เดี๋ยวจะเอา ปุ๋ยลงมาหว่านอีกนิดนึงนะครับเพราะว่า เอ่อตรงบริเวณตรงนี้นี่ อ่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะเท่าบริเวณตรงนู้นเนาะเพราะว่า ตรงบริเวณตรงนี้มันไม่ค่อยมีน้ำนะครับเดี๋ยวจะทำการหว่านปุ๋ยอีกประมาณครึ่งคุเนาะ ให้มันเขียวหน่อยนะครับผมต้องเร่งปุ๋ยนะครับพี่น้องเพื่อความสวยงาม อ่ะนี่ครับผม ให้มันเขียวแบบนี้นี่โอ้ยพี่น้องนะ ยังไงยังไงก็งามนะครับถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วเนาะทุกท่าน อืม อ่ะคลิปนี้ก็ยังอยู่กับบรรยากาศนะฮะอยู่ที่นาของผมนะครับอ่าวันนี้ก็ น่าจะทำการ ยังไงไม่รู้นะฮะ เอฟ ซี เดี๋ยวขึ้นไปปรึกษาหารือกันก่อนนะครับผม อ่าคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับดูโฆษณา นะผมก็จะทำการสูบน้ำนะ เอฟ ซี วันนี้นะเดี๋ยวสูบน้ำใส่แปลงด้านนู้นอีกนะฮะแปลงด้านนู้นก็แห้งแล้วเนาะ อ่า มันเป็นน้ำใหม่เหมือนกันนะ เอฟ ซี นะแปลงนู้นเนาะถัดจากแปลงนี้นะครับสังเกตดูมันจะเหลืองนะ เอฟ ซี อ่า ก็เพิ่งหว่านปุ๋ยนะครับผม มันไม่มีน้ำนะ อ้าวโอเคครับผมคลิปนี้ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ